สองเราพร้อมหรือยังละที่หวังพางอชายเฝ้ารอฝ่ายหญิงน้อยตอบตกลง พร้อมไหมจ๊ะจะร่วมทางชีวิต เชื่อสนิทไม่แบ่งชั้นกาหรือหงถ้าไม่พร้อมแน่นอนบอกตามตรงส่วนที่เจาะจงพร้อมจะมอบชีวิตจะไม่บ่นรวยจนจะไม่คิด ได้เจ้าชิดหรือว่าได้เพื่อนแสน หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินตามมีเรื่องจุดนี้กันก็เหลือมาเหลือเด้อ
ก็ประมาณนี้วันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์มารีวิวให้คนลูกค้าได้ดูนะครับผม2x2นะครับผม2x2เอ้ย4x4 ขอ <laughs> ประทานไปด้วย4x4นะครับผมในรูปแบบ ตู้เสียงกลางนะครับเบส18 นิ้วนะครับ1,200 วัตต์นะครับตัวนี้ก็จะให้เลือกตู้นะครับก่อนนะแล้วก็มาเลือกชุดปรุงนะในนี้เราจะเป็นชุดเริ่มต้นของเราที่เราจัดให้ราคาที่แบบเบาๆหรือว่าใครบอกว่า ไม่ชอบกลางแหลมและเบื่อแล้วอยากเป็นฮอนเราก็จัดให้นะ กำลังเตรียมให้ดูนะเดี๋ยวมาชมกันนะครับผมก็ 4x4 ที่เราทำโปรถูกที่สุดนะ แล้วได้งานมาตรฐานด้วยก็คือได้เบสโครงหล่อด้วยนะครับผมก็จะเป็นชุดนี้นะ18 นิ้วตัวนี้กระแทกล่าง นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นของเราก็จะเป็นตัวไม้อัดแท้20 มิลดอกโครงหล่อ 1,200 วัตต์4ใบนะแต่จะเป็นรุ่น ยังไม่มีขอบเหล็กนะก็จะเป็นงานตัวเต็มมาแหละแต่ไม่มีขอบเหล็กเขาเรียกว่างานรองท็อปหูยกเหล็กเห็นไหมหูยกเหล็ก นะประมาณนี้นะเพราะว่าจะได้ประหยัดงบลงไปแล้วก็กลางแหลมจะเป็น12 นิ้วนะ ตู้กลางเนี่ย ในงบเนี่ย สามารถเลือกได้ทั้งกลางแบบเบิ้ลหรือว่าจะเอาชุดฮอนก็ได้นะครับผมก็จะมาจับคู่กับชุดปรุงถูกที่สุดของเราก็จะเป็น Power 4 Channel 1 ตัวนะครับเป็น MX 1,800นะครับ channel ละ 1,800 วัตต์โอ้โหแรงเหลือเกินนะเพราะว่าตัวนี้เพราะว่ามันเป็น4 channel ตัวเดียวมันประหยัดกว่าถ้าเป็น rack นั้น2ตัวจะแพงกว่าเดี๋ยวมาค่อยมาอะไรอธิบายรายละเอียด4 channel ก็เหมือน2 channel อ่ะครับ2ตัวนะครับ A B C D นะก็เบส2กลาง2เบส2กลาง2ก็ได้4คูณ4 cross ปลั๊กไฟไมค์ลอยแล้วก็ mix แล้วก็ rack นะครับเซตนี้เริ่มต้นอยู่ 59,000 บาท 59,000 บาทเท่านั้นนะ50,000 กว่าบาทเนี่ยได้รับงานแล้วแยกไปเล่นดนตรีก็ข้างละ2เซตนะก็เป็นดนตรีแล้วจะเล่นเครื่องไฟก็มาตั้งรวมกันนะครับก็ได้แล้ว 59,000 ได้ออกงานแล้วได้ mix ปลั๊กไฟได้ไมค์ลอยได้ใช้งานได้สายได้ rack นะครับ 59,000 บาทเท่านั้นนะ 59,000 บาทนะครับผมก็ โปรเราจัดส่งให้ฟรี100กิโลนะครับสมมุติว่าผมอยู่นครปฐมเนาะใครอยู่ราชบุรีนะครับสุพรรณบุรีนะครับผม สมุทรสาครเพชรบุรีนะครับผมกรุงเทพสมุทรปราการ อยู่ในรัศมี100กิโลไปจัดส่งให้ฟรีนะในคลิปนี้นะ โอเคชุดนี้ 59,000 ก็คือ ได้ top หมดแหละแต่แค่ว่าตู้ไม่ขอบเหล็กแล้วก็ได้ power 4 channel 1ตัวนะครับผมหรือ อยากจะอัพเหมือนเดิมนะ mix ปลั๊กไฟไมค์ลอยเหมือนเดิมแต่อยากจะได้ power 2ตัวให้มันแยกอันนี้กลางซ้ายกลางขวานี่เบสซ้ายเบสขวาเห็นไหมครับ power 2ตัวก็เป็น4 channel เหมือนกันนะ1 2 3 4แต่ตอนนี้จะใช้ 2,000 วัตต์กับ 1,200 นะก็อัพมาอีก 10,000 บาทนะครับก็จะเป็น 69,000 ก็ได้ตู้ชุดนี้นะ ตู้สามารถเปลี่ยนได้นะครับเป็นผีได้นะครับ เป็นเทอร์โบได้เป็น BV ได้แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยนะแต่ว่าถ้าดังๆลอยๆผมจะเป็นเนี่ยกระแทกล่างกระแทกล่างกับกระแทกข้างมันสูตรเดียวกันนะแค่ว่าไอ้ตัวนี้เอามาคว่ำลงนะไอ้ตัวนี้เอาตะแคงขึ้นนะเราสั่งได้หมดนะตู้เลือกสูตรได้เบสตู้กลางก็เลือกได้จะเอาเป็นกลางแยกแบบนี้4ใบหรือจะเอาเป็นกลางรวมแบบนี้นะครับจำนวนดอกมันเท่าเดิมนะครับราคาเท่าเดิมเห็นไหมดอกกลางก็มี4ดอกแหลม2ดอกหรือใครบอกว่าไม่เอากลางจะเปลี่ยนมาเป็นฮอน2ปากแหลมอีก4ตัวอย่างนี้ก็ได้นะครับลูกค้าเลือกได้เลย 59,000 ในชุด 59,000 ชุดนั้นไม่เอาตู้กลางเปลี่ยนเป็นฮอนก็ทำได้นะครับผมแล้วหรือว่าลูกค้าในชุด 69,000 ก็คือ up power เป็น2ตัวนะครับจะเอาตู้กลางไหนได้เนี่ยกลางเนี่ยเลือกได้เลยนะครับ3แบบนี้เลือกได้เลยนะครับผม นะครับถ้า up step power เป็น2ตัวแบบนี้ก็จะได้ เพิ่มอีก 1,000 บาทเอ้ย 10,000 บาทนะครับเพราะว่า ราคา power มันจะค่อนข้างจะไม่เท่ากันนะครับผมก็ประมาณนี้ นะครับผมหรือใครจะอัพมาอีกงานหนึ่งก็จะเป็นตู้ตัวนี้จะเป็นตัวเต็ม ดอกเนี่ยน้ำเสียงแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับอยู่แค่ตู้ตัวนี้จะเป็นตู้ไม้อัด20 มิลเหมือนกันนะไม้อัดแท้20 มิลตัวนี้จะเป็นตัวเต็มก็จะมีขอบเหล็กขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับหูยกก็จะเพิ่มเป็น2อันและจะยกง่ายขึ้นแล้วก็ตะแกรงก็จะเป็นตะแกรงปั๊มเห็นไหมครับ นะครับ แล้วก็จะเพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับสำหรับใครที่จะเพิ่มตู้นะสมมุติว่าลูกค้าที่คุยกันเมื่อกี้เนี้ย59,000ก็คือได้เซตนี้ใช่ไหม Power 4 Channel ได้ตู้ชุดนี้ ลูกค้าขอเปลี่ยนตู้เป็นตู้ชุดนู้นได้ไหมตัวขอบเหล็ก เทอร์โบมีผีมีนะสามารถเปลี่ยนได้หมดเลยเป็นขอบเหล็กขึ้นมานะครับเพิ่ม 10,000 บาทนะครับผมก็สมมุติว่าลูกค้าชบ 59,000แต่ลูกค้าบอกว่าผมอยากได้ตู้ตัวนี้ เบสตัวนี้นะก็เป็น 69,000นะครับก็ง่ายๆเลย 69,000นะครับผมก็ได้ power ตัวนี้ 69,000 ก็ได้ตู้งานขอบเหล็กมาตรฐานไปอีกแต่ว่าเริ่มต้นก็ต้องถูกหน่อยนะ 59,000 เพราะว่ามันก็ต้องลดพวกขอบเหล็กพวกอะไรกันงานการทำงานมันก็ยากขึ้นนะครับผม ประมาณนี้นะ 59,000 ก็จะได้เซตแบบนี้ไปเลย 69,000 แล้วแต่ลูกค้าจะเอาตู้เดิมอัพ power เป็น2ตัว หรือว่าจะเอา power เดิมอัพตู้เป็นขอบเหล็กก็เลือกได้อีกเช่นกันนะครับหรือว่า 59,000 ไม่เอาตู้กลางแต่อยากได้ horn กับแหลมก็อัพได้ราคาเดิมเราให้เลือกเลยนะชุดเสียงกลางเสียงแหลมนะครับผมส่วนถ้าใครเอาตัวเนี้ย มันจะต้องเล่นเป็น3ทางเราก็จะเปลี่ยนคอร์สจาก2ทางเป็น3ทางให้ฟรีนะ59,000 เราก็สามารถเอา horn ได้แหลมได้นะครับแหลมได้4หัว horn ได้เพิ่มเป็น2ปากแต่ horn ทำไมไม่ได้4เพราะว่า horn มันค่อนข้างจะสูงนะครับมันต้องอัพ หรือเลยเดี๋ยวต้องให้ทำสีใหม่ จะเป็นคอ2นิ้วนะเป็นคอใหญ่นะ300วัตต์2ปากนะครับนี่ครับมูลค่ามันก็จะเท่าเดิมนะ horn 2ปากกับแหลม1กล่องนะครับก็มูลค่าตู้กลางอยู่ประมาณ 14,000 เนาะ ประมาณ 14,000 นะครับ ชุด horn นี้ก็ 14,000 เพื่อใครอยากซื้อแยก horn กับแหลมก็อยู่ประมาณ 14,000 14,000 นะ ตู้เบสนะครับตัวเต็มนี้อยู่ประมาณคู่ละ 15,000 2ตู้นี้ก็ 40,000 4ตู้เนี่ยนะ 30,000 กลางอีก 14,000 ก็อยู่ 40,000 กว่าบาทสำหรับใครมี power อยู่แล้วนะ 40,000 กว่าบาทก็เลือกตู้ได้เลยถ้าเอาตัวนี้ก็จะลดไปอีกนะถ้าเอาตู้ตัวนี้อยู่ เท่าไหร่อ่ะลดไป 11,000 ใช่ไหม ประมาณนี้ตู้ตัวนี้ก็จะถูกลงไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ประมาณ 11,000 ไอ้ 20,000 ไอ้ตัวนี้จะใบละ 5,000 นี่ใบละ 5,000 ตู้ตัวนี้ใบละ 5,000 นะตู้เบสไม้ขอบเหล็กนะครับพร้อมดอกนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาว่า น้องจุ๊บอยากได้4x4 ชุดเริ่มต้น 59,000 แต่พี่ จะอัพตู้กลางไม่เอาพี่อัพเป็นตู้ horn ตามในคลิปได้ไหมได้ก็ 59,000 เท่าเดิมนะครับผมหรือว่าพี่บอกว่าน้องจุ๊บ 59,000 แต่พี่อัพ power เป็น2ตัวได้ไหมพี่อยากได้ power storm ก็จัดไปเพิ่ม 10,000 บาทก็เป็น 69,000 หรือว่าน้องจุ๊บพี่เอา power เหมือนเดิมแต่พี่จะเอาตู้ตัวท็อปขึ้นนะครับ ก็ 69,000 เหมือนเดิมนะครับผมส่วนที่จะแพงสุดก็คือ 79,000ก็คือ rack นี้ rack นี้ก็คืออัพ power เป็น 2 ตัวด้วยจาก 59,000 ก็เป็น 69,000 แล้วก็อัพตู้ด้วย ก็เป็น 79,000 ก็คือ 59,000 69,000 79,000 คุณพี่เลือกได้เลย แล้วก็ เลือกเสียงกลางได้เลย จะเอากลางตัวไหน จะเอา horn จะเอากลางนอนแฝดหรือว่าจะเอาตู้ตั้งธรรมดา แต่งบนี้ได้ตู้แขวนไม่ได้นะครับ ไม่พอตู้แขวนต้องเพิ่มตังค์ตู้แขวนก็จะมี2 step อีกเป็นแขวนธรรมดาก็คือเอาเหล็กมาแปะ แขวนธรรมดาก็เพิ่มอยู่ประมาณ1,100นะครับ ทั้งชุดนะ เพิ่มประมาณ 1,100นะครับผม ส่วนถ้าใครจะเอาแขวนแบบ step มันก็จะเพิ่ม 2,000 นะครับผม หรือใครจะเอา line array ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก 4,000 5,000 นี้ต้องมาเลือกดูเอานะ ระบบสายต่อก็จะเป็น Speakon แบบนี้หมดเลยนะ นี่เราก็จะแยกสีนะเบสกลางเบสกลางนะครับสำหรับ power 4 channel จะต่อแบบนี้ แต่ถ้า power 2 channel เราก็จะเบส เบสกลางกลางนะครับผมก็ประมาณนี้ติดต่อจุ๊บอินเตอร์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวให้ฟังเสียงไมค์ทั้ง 2 ชุดนะครับ test เสียงไมค์สัก 2 ชุดว่า เสียงประมาณไหนนะครับ เสียงประมาณไหนชุด59,000ก่อนนะ เสียงกลางนะ จะเป็นดอกกลาง 500 วัตต์แหลมจรวด แล้วก็มี network นะ ก็ เสียงเหมือนกันทั้ง 2 ตู้แต่ชอบส่งแล้วกันนะ ตู้นั้นก็จะได้เป็นตู้ขอบเหล็กไปนะ ตู้นอนอ่ะจะได้เป็นตู้ขอบเหล็กไปนะครับผม แต่ได้เป็นตะแกรงธรรมดา ส่วนตู้ตั้งไม่มีขอบเหล็ก แต่ก็จะได้เป็นตะแกรงปั๊มนะ เราก็ต้องได้อย่างเสียอย่างนะครับผมประมาณนี้
เช็คทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5ทดสอบ
ครับผมอันนี้ก็ประมาณนี้ mix ตัวนี้มีเอฟเฟกต์ด้วย เดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์กัน เดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์กัน
เช็ค one ทดสอบ two เช็คทดสอบ1 2 3 4 5เช็ค one two
นะครับผมเหมือนเดิมตู้เราสามารถสั่งเปลี่ยนได้นะคุณพี่จะเอา BV Turbo เป็นผีเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับอันนี้เราให้ดูแต่ว่ากระแทกข้างอะจบแน่นอน 59,000 บาทสำหรับ4คูณ4ไม้อัดแท้นะครับ 20 มิลดอกโครงหล่อกลางแหลมมี network สวยๆ แบบนี้ 59,000 บาท 59,000 เท่านั้น ส่งฟรี 100 กิโลนะ คุณพี่ส่งปักหมุดมาให้ผมเลย ว่าอยู่ตรงไหน mix ปลั๊กไฟไมค์ลอย ชุดสามารถอัพได้ คุณพี่อยากจะได้ mix ใหญ่กว่านี้ อยากจะได้ปลั๊กไฟตัวดีกว่านี้ ไมค์ลอยดีกว่านี้ คุณพี่อัพได้ อันนี้อยู่ที่งบลูกค้านะครับผมเดี๋ยวมาฟังชุดนี้ 79,000กันบ้างนะครับผม 79,000 ถ้าเราเอาตู้ชุดนู้นก็จะถูกเหลือ 69,000นะครับผม แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับ
เช็คเช็คทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5นะครับผมตัวนี้ 79,000ก็คือได้ครบหมดเลย ได้ power 2ตัวนะครับเป็น Storm ด้วยแล้วครับผม
มีคอปลั๊กไฟยังเหมือนเดิมนะแล้วอัพตู้นะครับเป็นตู้ ขอบเหล็กนะครับตะแกรงปั๊มขึ้นมานะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองใส่เอฟเฟกต์
เช็ค เช็ค two ทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5ทดสอบ ส่งฟรี 100 กิโล
นะครับผม 59,000นะครับชุดนี้นะครับผม ชุดนี้ 59,000 69,000ก็อัพเอาว่าจะเอาตู้ หรือจะเอา power นะครับหรือจะเอาทั้งตู้ทั้ง power ก็จบ 79,000 59 69 79 หรือจะอัพเป็น horn เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะเอาชุดนี้ลง แล้วเดี๋ยวผมจะเอา horn กระแหลมขึ้นให้คุณพี่ได้ฟังเสียง horn กระแหลมกันบ้างว่าเป็นแบบไหนนะครับผมจะได้ตัดสินใจถูกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ฟัง อีกนี้อีกคนละนิดหนึ่ง
กินปากน้องอื่นและเมื่อเมื่ออยู่ทุกคืนคอยทานยันกลั้นใจ ตาย ต้องมาเอาว่าควายหายเคล็ดลับบอกไว้ให้อ่านหาทางหมอหนึ่ง ยามเช้าก็เป็นที่พึ่งใส่มาหนึ่งเพื่อรอป่าที่หา สาวไกลบ้านเดินดนนานไปพ่อป่าปานยังบ่อย
เสียง2ชุดนี้นะครับเท่ากันนะเพราะว่าตู้สูตรเดียวกันแต่แค่แตกต่างขอบเหล็กแล้วก็อะไรเองดอกเหมือนกันแค่นั้นเองนะขอตัวนี้ ก็ประมาณนี้เลือกได้เลย 59,000 69,000 79,000 เลือกได้ตาม step มันเข้าจากไหนโทรมาเบอร์โทรตามด้านล่างอ้าวเดี๋ยวท้ายคลิปมาดูชุด horn กันบ้างเดี๋ยวย้ายเอาตู้กลางลงนะครับผม
สอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องเห็นเจ็บใจหลายแต่เศร้าจะสายบ่เห็นอายมาบ้านผีสิงน้องก็ยังตามหาเลี้ยวไปถึงชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้เด้จนมายังเสนก็ยังจะรอภาพพอยังเห็นบัดมาพอ อายมารอให้น้อยอยู่ข้าง เจ้าบัวสาวจ้า มัดกันอยู่ข้างไซเดอร์มัดกันอยู่ข้างไซเดอร์กันเลยมาเจออยู่ข้างเด็ก โดดเลยโดด
ก็ประมาณนี้นะ up เป็น horn เป็นแหลมนะไม่ต้องเพิ่มเงินนะถ้าเปลี่ยนเป็น horn เป็นแหลมนะผมแต่ว่า horn ก็จะไปร้องเพลงไม่เหมาะนะ horn ก็เน้นเปิดเพลงนะครับเรียกแขกเรียกอะไรแบบเป็นเครื่องไฟแล้วกันนะครับผมแต่ถ้าใครบอกอยากได้ร้องเพลงต้องเน้นเป็นตู้กลางนะครับเป็นดอกกลางนะครับผมก็ power เราก็จะใช้เป็นกลางเป็นแหลมจะแยกกันแล้วตอนนี้จะแยกกันแล้วคอส2ทางเรากดเป็น3ทางได้นะเราเล่นเป็น3ทางได้นะผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่ชอบเป็นตู้ horn นะครับผมก็สไตล์ไม่เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวลองฟังเสียง
เช็คเช็คทดสอบ
นี่ไมค์ horn ก็จะ
เช็คทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5
นะเรื่อง horn มันจะกระจายกว่านะพุ่งกว่าประกาศโฆษกนะครับเรียกแขกนะครับเรียกบ้านใกล้เรือนเคียงต่างๆนะผมก็จะเป็น horn
นะครับผม1 2
นะพิธีการพระสวดดังๆลั่นๆข้ามทุ่งก็ต้องเป็น horn นะครับผมส่วนใครไม่ชอบ horn ก็เลือกเป็นตู้กลางได้ตู้กลางก็เหมือนเดิมที่เราแจ้งนะครับเลือกเป็นตู้ใบเดียวก็ได้หรือจะเป็นตู้คู่ขอบเหล็กก็ได้นะครับผม
เช็คทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5ทดสอบ1 2 3 4 5
เราต้องพูดให้เหมือนพระด้วย
เช็คทดสอบ ทดสอบ1 2 3 4 5
แต่ว่า horn จะหอนง่ายกว่าตู้กลางนะ
เช็คทดสอบ1 2
ก็ประมาณนี้จัดส่งให้ฟรี100 กิโลนะครับผมเอายันสิ้นปีนี้นะเพราะว่า เดี๋ยวเข้าพรรษาก็จะเงียบอีกนะครับ <laughs> ผมก็ประมาณนี้อยากได้เครื่องเสียงลั่นลั่นบ้านลั่นทุ่ง แบบออกงานได้เลยก็เริ่มที่ 59,000 ตามที่ผมแจ้งไปอัพตู้เป็น 69,000 อัพ power เป็น 79,000 หรือไม่อัพตู้อัพ power ก็ 69,000 59 69 79 เลือกได้ทั้งตู้เบสเลือกสูตรได้เลยตู้กลางเลือกได้เป็นกลางเดี่ยวกลางคู่แล้วก็ชุด horn วันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ลาเพียงเท่านี้เบอร์โทรตามด้านล่างนะจ๊ะลาไปก่อนจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
ไม่มีโอกาสหุ่นละเด้อจะมาพ่อกันไปฮักไอ้เลยเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้น้องทิมเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ไอ้น้องเฮ็ดบ่ได้ตามใจอายบ่ต้องเปิดชาติที่เฮาเฮียนที่สุดละหมอกขอโทษที่น้องทิมเขาบ่ได้ถึงฮักอะไรก็บ่สู้